สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับได้เมนูไส้อ่อนครับ เป็นไส้งัวพี่น้องเลย
ต้มเปื่อยๆค่ะพี่น้อง
ต้มเปื่อยเบิ่ง
เอามาซอยเอามาจุกับแจวเพียค่ะพี่น้อง
ใส่เป็นคอร์ด ซอยจุไส้อ่อนใส่กับแจ่วขี้เพียครับแจ่วอ่อนบีสด
แจ่วเพีย ใส่บีน้ำค่ะพี่น้อง
ได้มาโอ้ยาวเติบไปพี่น้องเอ้ยใส่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้
โอ้ยระเบ้อวันดีหรือยังวันดี
สวัสดี
ระเบ้อกำลังมาฮอดครับเมื่อสกล
ก่อนกำลังมาหอดพี่น้อง ระเบ้อเมื่อระเบ้อบ่
มาฮอดก็เป็นวัด
ระเบ้อเมื่อระเบ้อ
ได้ผักแก้มครับ <laughs> นี่หมากริมไหมหรือว่าหมากริมฟ้าพี่น้องเคยกินบ่
มากหยังพอดำ
มาหรือไม่
พอดำสิซีเบิ่งหน่วยใหญ่ๆนี่มันสิมันอยู่บ่เพกาพอดำบ่จักดอกบ่จักแต่
คะแนนว่าภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าเพกาแม่นบ่ มันสิอุ้ยมันหักเด้อพอดำ
หมากริม ไหม
อุ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้
ลองเบิ่งมันหอมเลยนะ
อ่ะเบ้อเขาเนี่ย พอดำคือกินแซ่บแท้ ที่เขาคือเก่าพี่น้องที่เขาใหญ่
มัน
โอ้ย
เบ้อหิวแห้งแล้ว
มันฮ้อนแห้ง
ลุยเลยครับลุยเลย
สงสัยเป็นพันธุ์หวานนี่พี่น้อง
หวานบ่พอดำ ตัวกันบ่
ถ้าตัวบ่ต้องเกี่ยว
กรอบ
เอาเลยเอาเลย
ไม่
อุ้ยตอยในแห้งอะไรพี่น้องนี่ หูเหรอพี่น้อง ไส้อ่อนเด้อค่ะพี่น้องไส้อ่อนวัว จิ้มแจ่วขมๆพี่น้องนี่
เครื่องใน ก็มันนก ครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บบ่
เอ็นอ่อนครับ
แซ่บแห้งพี่น้องนี่ หมดแป้งเฮา
พี่น้องมันจะถามอยู่คือบ่เอาน้ำมาสด ยามหนาวพี่น้องมันสิเป็นไข้
เพิ่นขดเลยพี่น้อง นับเข้ามาอีกถ้วยแจ่วเฮา นัวๆเลยพี่น้อง
คักมันเนาะ กระดูกอ่อนระเบิดลองมึงมา ลูกอ่อนน่ะ ลองมึง
ก็เล่าเลย
นี่ครับ
นี่บอกพอดำ
ติดเหนือนะครับ
กรุบๆเลยเบ้อ
ผักกับผักแกมหลายครับนี่
รู้จักลองอ่ะอันนี้ รู้จักลองอันนี้
กรอบครับ
ห้าคนดำเลย
กรอบมัน กรอบมากครับหวาน
เบ้อ
ครับ
เป็นไง
ครับ
เพื่อลูกเก่งสุดในโลกเลยครับ แซ่บแห้งนะลูกเนาะ
มัน
จำแจ่วพี่น้อง
บริหารการไม่ง่อยครับ มีหลายสันมันนก มันละกรอบ อ่ะเฮ้ยทำมึง
อือหือ
จับครับ
ลูกเขา
เบิ่งแต่ละตอนเป็นนกซอยสุดยอดอีหลี เอากระดูกอ่อนมาเนี่ย
นุ่มๆเลยพี่น้อง นี่จิ้มแจ่ว
ต้มไทยคาหนไข่ครับใบมะกรูด หอม
กัด เบิดทนกัน
มีแต่แนวกรอบๆใส่กัน ยังยำกระดูกอ่อนอยู่มั้ง
แซ่บแห้งพี่น้อง ห้าหมองกรอบๆวะ ข้างว่าครั้งแรกคือพยายาม
ยำเลยมันหนก มันหนกหากินไส้มันโหลด
เมื่อเขา
จะกินแบบคือกัน
มันนกยำมาได้ หมดใส่ เอ้าติดกันกับเบิร์ดหล่นเนาะพี่น้องเนาะภาพใส่กันเลยครับนี่
ก็กินได้น้องเนี่ย
อ่อนๆเลยเด้อค่ะ ต้มจนเปื่อยมันสิออกนุ่มๆแล้วก็นัวๆเนาะ
นั่น
ต้องไปย่างเด้อมื้อหน้าพ่อดำ
อันนี้ต้ม
ให้พ่อดำทักย่างให้บ่
แม่น หาต้นหอม
ทำบ่เลย
เบิดบ่แม่น
กับต้นหอมแซ่บ
อร่อย
แซ่บ
ก็มันบอกว่า ก็เหนียวกินได้ ดมกิน
อยากกินไส้
อยากกินไส้เนาะ อยากกิน
อยากกินไส้ก็ต้องลุกแล้วระเบิด เอาไส้ดีกว่า อยากกินไส้น้ำไม่นกหรอกครับ
กินหลายๆ
กระดูกเพื่อที่ยำแตก
พับครึ่งพี่น้อง
แถวกันข้างล่าง
ซึบ
แถวกันข้างล่าง
ระเบิดมาจะระเบิดจากมือ
ใจสาม
สี่สาม สามสี่มือ
เขาบอก รู้สึก
มันแม่นอน3 คืนปะ
เฮ้ย14 มื้อ
เกือบได้ลูกใหม่ พ่อดำจะไปเอาลูกใหม่มาเลี้ยง
ดีนะแต่กันไม่พอกบนะ คือ ขับรถแข่ง แบบไอ้วุ้นนำ คือในโรงเรียน
พ่อดำจะไปเอาลูกใหม่มาเลี้ยงก็ลืมระเบ้อ
หวานเนาะใส่ต้นหอมเข้าไป
อันนี้บะ อันนี้นะ
ลองเบิ่ง
หอมนี่เบ้อ
อันนี้ต้นหอม
แม่น
ต้นหอมมันก็ อันนี้จะผักหยัง
หอมเพื่อน
ตอนใส่ ซอยเองเลยอันนี้
ครับ
ครับ แซ่บๆ จากโลกระเบ้อ
มือดอก
มือมืออ่ะ <laughs> ครับแห้ง
โอ้ กินได้
เอารส
บ่ เป็นเอาแต่ผักอันนี้กับอันนี้
ใส่ทั้งหมกแตงก่อนไหมน้อง
<laughs>
หวานของแท้หมกแตง
มันแกงข้าวแล้ว
หมกแตงข้าขาวยกบะ
นั่น
ยกเกือบเปิ้งให้ยกเลย
นี่แหลกต้มใส่น้ำหลายๆ อยู่ครับ เอาบ่ได้เอามา ต้มเปื่อยต้องกินแบบมันฮ้อนครับ
เบ้อ
ผ่านแล้ว
เบ้อแซวใส่บ่
เบ้อบ่
มึงมันนกถ้วยนะคักอีหลี
ยังเต็มปากเลย
เนี่ยมันคาคอละเบ้อ เอาตอนหน่อยดีกว่าพี่น้อง
คาโลดแล้วมึง นั่งไปนั่งดี
พี่น้องนะ
เพิ่มน้ำหนักขึ้นเลยละเบ้อ
เบ้อไปเห็นยังมา
กิน
ตำบักหุ่งแซ่บอยู่
อยากกินตำบักหุ่งอยู่เมื่อนะ
ตำแจ่วลงไปครับ แจ่วขม
ขาดเลย ขาด
อีกตอนหนึ่ง
แซ่บๆ ล้านโลครับมื้อนี้
มันหยอดเลยเบ้อ บ่คิดว่าไส้อ่อนมันสิแซ่บขนาดนี้
นั่นนะ
ครับ
บ่แม่นนะว่าแม่นก ไม่ใช่อ่อนนะ มันจะขมนิดหน่อยเนาะ
นัวพี่น้อง
นัว แม่น ระเบ้อบ่ทันอิ่ม
เลย อิ่มบ่ครับ ลูกเมือหลายมื้อจนลืมกินข้าวเลย
ต้มไส้อ่อนแซ่บๆ ครับ คันแม่นว่ากินอยู่บ้านอยู่เฮือน ใส่น้ำนี่ โอ้โห แบบน้ำต้มนัวๆ เนาะ ครับ กินใส่กับแจ่วบีครับ แจ่วซอยจุ๊พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้ต้มไส้อ่อนกับกระดูกเอ็นอ่อน
ฝากพี่น้องนะแม่ ฝากแม่ๆ นะแม่
ฝากพี่น้องเอฟซีที่มาติดตามให้น้องระเบ้อ เอื้อยวุ้น เอื้อยวาย พ่อดำ
ช่องเอื้อยวุ้นชื่อช่องหยัง ช่องเอื้อยวุ้นนะ
ฮักนกชาแนล ชาแนล
แม่นใช่บ่
บอกพี่น้องไปติดตามแหน่
ฝาก ฝาก ฝาก
ไปติดตามให้เอื้อยวุ้นแหน่เด้อ เหรอวะ
บ่
<laughs> ฝากติดตามครับ อีกช่องทางหนึ่ง น้องวุ้นน้องวายครับ ฮักนกชาแนล ชาแนลนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ